สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบเจอกับผมนะครับ ช่องเก๋งสายคุยนะครับ วันนี้ก็ จะมาคุยเรื่อง รถเจ้า Suzuki อาร์ ซี นะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยเรื่องท่อนะครับ ก็ <coughs> เป็นท่อ ที่เปลี่ยน ใหม่กับท่อเดิมนะครับ อารมณ์มันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็ เป็นความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ ผมว่า เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อเลยแล้วกันนะครับ แล้วค่อยมาบรรยายทีหลังนะครับ ว่าการใช้งานมันเป็นยังไงนะครับไปะเราไปฟังกันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รอบเดินเบานะครับ เสียงนิ่มๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับ ที่กำลังตัดสินใจนะครับ ที่ว่าอยากจะใส่ท่อแบบไหน เสียงมันจะเป็นยังไง เสียงจะดังแรงหรือเปล่า จะรบกวนชาวบ้านเขาหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ อาจจะเป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้นะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวจะมา เล่า รายละเอียดให้ฟังนะครับ ก็ เป็นท่อ นะครับ ทรง แบบ เขาเรียกทรงอะไรล่ะ ทรงกระดกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ แบบเนี้ยก็ซื้อมาแบบในราคา หลักร้อยนะครับ อาจจะแปดร้อย เก้าร้อยนะครับ แล้วแต่เพจนะครับ ส่วน เพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจซื้อนะครับ ผมคิดว่าควรจะมองหา หรือว่าอาจจะตัดสินใจ อาจจะดูต้นแบบ หลายๆกลุ่มหลายๆเพจนะครับ ว่าทรงมันสวยไหม ใส่แล้วมันเข้ากับรถหรือเปล่านะครับ ส่วนตัว ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ ส่วนความรู้สึกส่วนตัวผม ผมคิดว่ามันยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ กับในราคาแปดร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ ในสมัย ปีที่แล้วนะครับ ก็หาซื้อท่อ ตามเพจนะครับ ก็ หลายๆเพจ อาจจะยังไม่ได้ทำมาขายนะครับ เพราะว่า ส่วนมากเขาก็จะเล่นทำกันแต่รถ รถแบบว่า ยังไงล่ะรถที่เขาฮิตๆเขาเล่นกันนะครับส่วนเจ้า Suzuki อาร์ ซี เรานั้นก็ เพิ่งจะตามมาทีหลังนะครับก็ ตอนนี้ผมก็คิดว่าอาจจะมีแบบหลายๆช่างแล้วแหละที่เขาตีท่อของ Suzuki อาร์ ซี ขึ้นมานะครับส่วนท่อเลสนั้นก็ อาจจะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนผมซื้อผมก็มองดูมองหาท่อเลสเหมือนกันแต่ว่ามัน ไม่ค่อยจะมีใครทำขายครับส่วนมากก็จะเป็นแต่ของรถ พวกหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ก็ อารมณ์นะครับอารมณ์ในการขับขี่นะครับ ก็ผมคิดว่า ท่อแบบเนี้ย วิ่งดีกว่านะครับ เพราะว่า เคยใส่แบบอารมณ์แบบ ใส่ท่อเดิมๆ แล้วไปขับวิ่งทริปนะครับไปกับเพื่อนๆ มันเหมือนแบบรถ มันวิ่งไม่สุดอะครับเพื่อนๆวิ่งแบบ รถมันเหมือนมันอื้อๆหนักๆยังไงไม่รู้นะครับ ก็ ไปกับ เพื่อนๆคนอื่นก็ เห็นเขาวัดไมล์ให้เขาบอกวิ่งได้เก้าสิบไม่เกินร้อยนะครับใส่ท่อเดิมนะครับ แต่พอมาเปลี่ยนสับเปลี่ยนใส่ท่อนี้ แล้วก็ลองไปวิ่งดูเออ แบบอารมณ์มันคล้ายๆแบบว่า มันแบบ ได้ช่วงไหลอะพี่เพื่อนๆ ช่วงช่วงปลายมันได้นะผมว่าแบบ อารมณ์คล้ายๆแบบ เหมือนมันไม่สุดง่ายอ่ะ ก็วัดไมล์ กับคันอื่นดู เห็นเขาบอกว่า หนึ่งร้อยสิบ บวกนะครับใส่ท่อตัวนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องเดิมๆนะ ยังไม่ได้ทำอะไรครับเครื่องเดิมๆเลย ก็สรุปแล้วว่า ท่อ ทรงแบบนี้ ใส่แล้วรถวิ่งดีกว่าท่อเดิมนะครับ แต่ก็ อันนี้เป็นแค่ความรู้สึกของผมนะครับ แต่บางบางคันอาจจะแบบว่าใส่ท่อผ่ามา เออรถก็วิ่งดี หรือท่อเขาโล่ง รถเขาก็เลยวิ่งดีนะครับ ก็ส่วนอ่าส่วนรูปร่างของท่อนั้น <coughs> เพื่อนๆพี่ๆก็ควรจะมองหา เพจ หรือว่าตัวอย่างที่มันสวยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ผมว่ามันมันยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เป็นงานแปดเก้าร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยอม จ่ายตังค์แพงกว่านี้อีกหน่อยนึงสัก พันสอง พันสาม หรือว่าพันห้า พันหก อาจจะได้สวยกว่านี้นะครับ ก็ตอนซื้อมาก็เป็นท่อเหล็กธรรมดานะครับ แต่ผมก็นำมาทำสี ให้มันสวยงามนะครับ เพราะว่าท่อเหล็กถ้าเกิดใช้งานนานๆไปร้อนๆ ไม่ถึงปีครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นสนิมอยู่ดีนะครับ ครับก็ <coughs> ขอ ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผม เพื่อที่จะสร้างคลิป ต่อๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้า จะมาพูดถึงการ โหลด โช้ค โหลดโช้คเดิมนะครับ แล้วก็ ว่าวิธีการมันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ